สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนภารัตน์จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบหายใจนะคะ และก็วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบหายใจและการดูแลรักษาระบบหายใจนะคะ เราจะมาทบทวนนะคะ ถึงองค์ประกอบของระบบหายใจที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ 1 นะคะ ก็คือจมูกนะคะ 2 หลอดลม 3 ปอดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบหายใจผ่านทางวิดีโอคลิปนะคะ ของสสวท.เรื่องการหายใจของมนุษย์ เราไปชมกันเลยนะคะ
เรื่องการหายใจของมนุษย์ ไม่ว่าเราจะนอนหลับ ทำงาน หรือออกกำลังกาย มนุษย์มีการหายใจเข้าและการหายใจออกตลอดเวลา ในการทำกิจกรรมต่างๆ เซลล์ต้องการพลังงานจากกระบวนการสลายสารอาหาร ซึ่งเกิดขึ้นในไมโทคอนเดรีย ต้องใช้แก๊สออกซิเจน และจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้องกำจัดออกจากร่างกาย โดยมนุษย์หายใจเข้าเพื่อนำอากาศซึ่งมีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วหายใจออกเพื่อกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย กลไกการหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอก ซึ่งส่งผลให้ความดันอากาศในช่องอกเปลี่ยนแปลง อากาศจึงเคลื่อนเข้าสู่ปอด หรือเคลื่อนออกจากปอด การหายใจเข้า ในการหายใจเข้า กล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัว ทำให้กระบังลมเคลื่อนต่ำลง ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกหดตัว ทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศภายในปอดจึงลดลง อากาศภายนอกจะเคลื่อนเข้าสู่ปอด เกิดการหายใจเข้า การหายใจออก การหายใจออกจะเกิดต่อเนื่องจากการหายใจเข้า โดยกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว กระบังลมจะโค้งขึ้น ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกคลายตัว ทำให้กระดูกซี่โครงลดต่ำลง ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในปอดจึงเพิ่มขึ้น และมากกว่าความดันอากาศภายนอก อากาศจะเคลื่อนออกจากปอด เกิดการหายใจออก การแลกเปลี่ยนแก๊ส อากาศที่หายใจเข้าจะเคลื่อนเข้าสู่รูจมูก แล้วผ่านทางคอหอย กล่องเสียง ท่อลม เข้าสู่ปอด โดยท่อลมจะแตกแขนงเป็นหลอดลม และหลอดลมฝอย ปลายสุดของหลอดลมฝอยเป็นถุงลม ซึ่งมีร่างแหของหลอดเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่โดยรอบ เมื่ออากาศที่หายใจเข้าเคลื่อนมาถึงถุงลม จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งแก๊สออกซิเจนในอากาศจะแพร่จากถุงลมเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และจับกับฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดง จากนั้นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจะลำเลียงจากหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมไปยังหัวใจ และลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เนื้อเยื่อต่างๆ โดยแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงจะแพร่เข้าสู่เซลล์ของเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสลายสารอาหาร ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจะแพร่ออกจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และเลือดจะถูกลำเลียงกลับไปยังหัวใจ แล้วไปสู่ปอด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมจะแพร่เข้าสู่ถุงลม และขับออกไปพร้อมลมหายใจออก การหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นกระบวนการที่เกิดต่อเนื่องกันตลอดเวลาและตลอดชีวิต หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับระบบหายใจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา ดังนั้น เราจึงควรดูแลรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ้าวนักเรียนคะหลังจากที่เราได้ชมวิดีโอเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะจะเป็นการทำงานของระบบหายใจองค์ประกอบของระบบหายใจนะคะหน้าที่ของระบบหายใจไปแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมารู้จักวิธีการดูแลรักษานะคะระบบหายใจของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะข้อ1นะคะ ต้องอยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะไม่ไปอยู่บริเวณที่มีฝุ่นละอองหรือหมอกควันนะคะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเราก็ควรจะสวม หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าได้นะคะต่อไปนะคะข้อ2นะคะเราต้องรักษาสุขภาพนะคะโดยการรับประทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์นะคะดื่มน้ำนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะและที่สำคัญนะคะนักเรียนจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยนะคะสัปดาห์นึงเนี่ยออกประมาณ 2-3 วันก็ได้นะคะและก็ในวันที่เราออกกำลังกายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะต้องออกให้ได้30นาทีนะคะถึงจะเป็นผลดีต่อร่างกายของเรานะคะ3นะคะเราควรจะรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเรานะคะให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะเมื่ออากาศหนาวหรือเย็นมากๆเนี่ยเราควรจะสวมเสื้อผ้าที่หนาๆนะคะแล้วก็ ห่มผ้าห่มเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นอยู่เสมอนะคะต่อไปนะคะข้อ4นะคะควรสวมหน้ากากอนามัยนะคะเมื่อเราเป็นหวัดนะคะเพื่อป้องกัน ให้เราเนี่ยไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็ไม่ให้คนอื่นแพร่เชื้อให้กับเรานะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนักเรียนทุกคนนะคะควรสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะต่อไปค่ะข้อ5ค่ะเราควรระมัดระวังนะคะไม่ให้ใบหน้าหรือจมูกของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือโดนกระแทกนะคะเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อระบบหายใจของเราได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะคลิปวิดีโอนะคะการหายใจของมนุษย์นะคะของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะหรือสสวทนะคะ ถ้านักเรียนนะคะไม่เข้าใจนะคะสามารถชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย